สวัสดียามเย็นๆครับ วันนี้จะพามาปลูกตะไคร้นะครับ ท่านใดที่ ทำอาหารกินเองหรือว่าไม่ต้องการซื้อตะไคร้ที่ตลาดก็จะพามาปลูกตะไคร้นะครับ วันนี้ เพื่อเอาตะไคร้นั้นไว้กินเองครับ ปลอดสารเคมีด้วยนะครับ ในการปลูกสูตรในการปลูกแต่ละท่านก็มีหลายวิธีแตกต่างกันนะครับสำหรับผมก็ใช้แกลบเก่าแล้วก็พวกขี้ไก่แกลบขี้หมู หรือท่านใดที่มีพวกขี้ค้างคาว ขี้แพะ ขี้แกะ หรือมูลสัตว์ชนิดอื่นนะครับ หรือว่าขี้วัว พวกวัวนมพวกนี้สามารถที่จะใช้ได้ แล้วแต่ท่านชอบเลยนะครับว่าท่านมีมูลสัตว์แบบไหนท่านก็ใส่แบบนั้นครับ เพราะว่าในการปลูกตะไคร้นั้นบางคนก็บอกว่าไม่ต้องรองก้นหลุม บางคนก็บอกว่ารองก้นหลุมสำหรับผมแล้ว ในการปลูกตะไคร้นั้นผมจะ ขุดหลุมแบบนี้นะครับ ขุดหลุมประมาณสักกว้าง สามสิบคูณสามสิบ แล้วก็ลึกประมาณสัก ยี่สิบเซนไม่เกินนี้นะครับ เพราะว่าตะไคร้นั้นรากของเขามันจะตื้นครับ ที่อยู่ในหลุมนี้ก็คือพวกขี้หมูแล้วก็ขี้ไก่แกลบแล้วก็แกลบเก่านะครับที่ผมนำมาผสมกันครับ อันนี้ที่เห็นก็คือยังไม่มีการผสมคลุกเคล้าครับ แต่ว่าเอามาให้ดูว่าเวลาปลูกผมจะรองก้นหลุมแบบนี้ เพื่อที่จะทำให้ ต้นตะไคร้ของเรานั้นได้รับปุ๋ยได้รับธาตุอาหารตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ เพราะว่ารากของตะไคร้นั้นมีความแข็งแรงครับ จะไม่เปื่อยหรือว่าจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของ ความชื้นหรือความร้อนมากเท่าไหร่ครับ ซึ่งในการที่จะใส่รองพื้นนั้น ปุ๋ยเคมีจะเพิ่งใส่นะครับ ในช่วงแรกถ้าใส่ก็ใส่ให้น้อยที่สุด ยกเว้นไปเลยนะครับว่ายูเรียไม่ต้องใส่สำหรับการรองพื้นสูตรของแต่ละท่านนี่ก็มีไม่เหมือนกัน อย่างที่ผมว่านะครับก็คือว่ามีสูตรไหนท่านก็ใส่ไปแต่รองพื้นไม่ต้องมากนะครับ อย่างเช่นผมนี่ก็ใช้แกลบเก่าประมาณสักหนึ่งส่วนสามของคู่ถังขนาดเล็กนะครับ แล้วก็พวกขี้ไก่แกลบแล้วก็ขี้หมูประมาณหนึ่งส่วนสามรวมกันแล้วนะครับขี้ไก่แกลบกับขี้หมูนี่ประมาณหนึ่งส่วนสามของถังเล็กแค่นั้นเองรองพื้นเพื่อให้ตะไคร้พวกนี้ ได้รับอาหารในช่วงที่เขารากเกิดใหม่ครับ ก็จะทำให้ตะไคร้นั้นเจริญเติบโตได้ดี หลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วเราก็มาคลุกเคล้ากัน โดยพวกขี้ไก่หรือชนิดอื่นที่ท่านนำมาใส่เนี่ยแล้วก็แกลบเก่าท่านมีขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวสับท่านก็ใส่ได้เพื่อให้ดินเพื่อให้ดินมันโปร่งครับ หรือวัสดุชนิดอื่น เช่น ใบต้นก้ามปูพวกนี้สามารถที่จะใส่ได้เพื่อให้ดินนั้นมีความโปร่งแล้วก็ร่วนซุยทำให้รากตะไคร้นั้นเจริญเติบโตได้ดีครับ แล้วก็ ผสมกับดินนะครับ ดินที่เราขุดขึ้นมาเนี่ยเอาผสมกันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าท่านใดที่มีพวก ขี้เถ้าแกลบหรือว่าขี้เถ้าจากครัวเรือนนะครับ ก็สามารถที่จะนำมาใส่ได้เพราะว่าขี้เถ้าพวกนี้จะมีพวกสารซิลิก้าจะมีพวกโพแทสเซียมแคลเซียมอยู่ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี ใบเขียวดีมากเลยนะครับ ท่านใดมีก็ลองนำมาใส่นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่มีครับ ในการผสมดินก็ผสมดินคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อัตราส่วนถ้าแกลบเก่าหนึ่งส่วน มูลสัตว์หนึ่งส่วน ดินก็จะประมาณสองส่วนครับ ประมาณนี้จะทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็เวลาที่เราปลูกตะไคร้นั้นตะไคร้เจริญเติบโตได้ดี แตกรากได้ดีนะครับ ดินไม่แน่นครับ สำหรับตะไคร้ท่านก็ตัดมานะครับ ตัดใบออก เอารากประมาณนี้สามารถที่จะปลูกได้เลย เดี๋ยวผมจะคลุกดินแป๊บหนึ่งครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าดินเสร็จแล้วก็จะได้ดินประมาณนี้ครับ ก็คือ แกลบเก่าพวกขี้ไก่แกลบพวกนี้เวลาที่คลุกเคล้าแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ในการที่จะปลูกนะครับ ท่านใดที่อยู่ในพื้นที่ต่ำให้ท่าน ทำพูนแบบหลังเต่าแล้วก็ปลูกในที่สูงนะครับ เพราะว่าตะไคร้นั้นไม่ชอบน้ำขังนะครับ ดังนั้นท่านควรปลูกในพื้นที่สูงครับ อันนี้ที่ผมทำเป็นหลุมไว้แบบนี้ก็เพราะว่า เวลาที่ช่วงหน้าแล้งเราจะได้รดน้ำง่าย น้ำจะได้ขังอยู่ตรงนี้ เพราะว่าผม ปลูกในพื้นที่สูงครับ น้ำจะไม่ขัง แต่ว่าท่านใดที่ปลูกในพื้นที่ต่ำท่านก็ยกร่องหรือถ้าไม่ยกร่องท่านก็ทำเป็นแบบหลังเต่าในการปลูกเพื่อที่จะ ให้น้ำนั้นระบายได้ดีน้ำไม่ขังนะครับ ในการปลูกตะไคร้เราก็ปลูกลงไปเลยนะครับ จะ หนึ่งหัวสองหัวหรือว่าหนึ่งกีบสองกีบก็ว่ากันไปครับ ปลูกแบบนี้ได้เลย เนี่ย สามารถที่จะปลูกแบบนี้ได้เลยครับ เวลาปลูกตะไคร้ผมจะชอบปลูกแบบเอียงนะครับ เพราะว่าเวลาที่เขาแทงหน่อนั้น ปลูกเอียงแบบนี้เขาจะแทงหน่อด้านตรงขึ้นมาครับ แต่ว่าถ้าปลูกตรงเขาก็จะแทงหน่อออกด้านข้างแบบนี้ครับ ดังนั้นในการปลูกตะไคร้ผมจะปลูกเอียงแบบนี้ ท่านจะใช้แบบหนึ่งกิ่งหรือสองกิ่งก็ได้นะครับสำหรับ ตะไคร้แล้วแต่ เวลาที่ท่านแยกตะไคร้ปลูก ท่านก็แยกให้มีรากแบบนี้ออกมาด้วยนะครับ จะง่ายเวลาที่เราปลูกแล้วเขาจะติดได้ดีมากเลยครับ หลังจากที่มีการปลูกแบบนี้แล้วนะครับ ท่านก็รดน้ำประมาณสักวันเว้นวันในช่วงของสองสัปดาห์แรก หลังจากนั้นก็สามวันครั้งสี่วันครั้งหรือสัปดาห์ครั้งก็ได้ครับ อันนี้เป็นการปลูกไว้กินเองนะครับ แต่ว่าท่านใดที่ปลูกขายท่านคงมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับสำหรับมือใหม่ที่ต้องการปลูกไว้กินครับ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นำมาฝากกับพี่น้องเกษตรกรในวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อย คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ